สวัสดีครับ ช่องทำมาหาแดก วันนี้ก็มาอย่างเดิมจับจิ้งช่างจับปลากระตะของเรา <laughs> เออไม่รู้จะได้อยู่ได้กินไหม นี่ทางนี้เขาจะไปเกาะปันหยี เออแนงภู เห็น นี่อยู่ทางเขาเกาะปันหยีเขาพิงกัน เรือเราก็มาหากินอยู่แถวนี้แหละ แต่เข้าไปข้างในไม่ได้ เออเราหากินอยู่รอบนอก เรือเพื่อนกำลังเวียนหาปูหาปลากันอยู่ จะได้กินหรือเปล่าวันนี้ <laughs> เออจะเบื่อกันนะครับ ชาวเรือก็ต้องถ่ายทำเรือให้ดูให้ชมทุกวัน เออวันวันก็ได้ปูวันก็ได้ปลา มี อยู่มีกินหรือเปล่า ทางเข้าไปเขาพิงกันหรือว่าไปเกาะปันยีก่อนจะไปก็ผ่านเกาะนี้ก่อน มาจากบางโลงมาจากท่าเรือบางโลงเขาพาไปเที่ยวท่าเรืออ่าวปอ เออ ก็มาลงนั้นก็ไปนั้นได้ มาเกาะยาวก็ได้ ที่นี่ก็สวยงามเข้าไปเป็นเกาะเป็นแก่งบรรยากาศธรรมชาติดีๆทั้งนั้น เออ ก็วันเสาร์วันอาทิตย์มาเต็มกันหมดเนี่ยเขามาเที่ยวกัน นี่ก็วันหัดและ วันเสาร์วันอาทิตย์มา ท่องมาเที่ยวกัน นี่เราก็มาหาปลาแถวนี้แหละ ถ่ายทำให้ชาว ยูทูบ เราได้ดูได้เห็นถ้ามีโอกาสมีเงินมีงานนะ ได้รับตังเงินดอกเงินเดือนกันแล้วก็มาท่องมาเที่ยวกัน <laughs> ถ้าเบื่ออากาศหนาวๆทั้งภาคเหนือภาคอีสานแล้วก็เรามาเปลี่ยนบรรยากาศ มาท่องมาเที่ยวตามทะเลมั่งได้อาบน้ำทะเลตามชายหาดอะไรได้วิ่ง บรรยากาศธรรมชาติสวยงามๆพี่น้องเอ้ย นี่ก็เรือกันหาปูหาปลากัน เออ มาหากินเราก็อาชีพการประมงบ้านเราเกาะยาวมันอยู่ที่เกาะกลางทะเล ถ้าเราไม่ทำอาชีพทำงานทำการทางเลไม่หาปูหาปลา มันก็ไม่เหมือนชาวเกาะ เพราะว่าบ้านของเราเกาะเป็นเกาะและน้ำทะเลมันรอบ อยู่ฝั่งกลางภูเก็ตกระบี่ มาจากกระบี่ก็มาลงท่าเรือท่าเลนก็มาเกาะยาวบ้านเราได้ ถ้ามาทางภูเก็ตก็มีสามท่า ท่าเรือบางโลงท่าเรือสปัมท่าเรือเทียนศิลป์ มีรถมีเรือมีแพมีอะไรมารับมาส่ง มีแพใหญ่แล้วเราจะมาเที่ยวมีรถส่วนตัวมาได้ หรือว่าเป็นหมู่เป็นคณะมีรถบัสรถอะไรเราก็มาได้ลง ท่องเที่ยวกันธรรมชาติบรรยากาศที่ทะเล ไม่เบื่อมาท่องมาเที่ยวกัน <laughs> วันนี้เราก็มาได้หาปลาสักหน่อย ไม่รู้มีหรือเปล่าปลาวันนี้ ปลาของเราอืม ก็ได้อยู่ในนี้ได้หกสิบกว่าถ่ายวันนี้วางทีเดียว ได้ไม่มาก ขอสวัสดีว่าเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเห็นแล้วก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยช่องทำมาหาแดกนะครับ